สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเบนซ์ นะครับ ก็วันนี้เบนซ์มี รถสวยไมล์น้อยมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ ไม่ทราบมีเพื่อนๆพี่ๆตามหารถไฮบริดอยู่บ้างไหมนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับเบนซ์พามาแนะนำ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับ เป็นรุ่นท็อปเลยนะ รถปี 2020 นะครับ คันนี้ที่เบนซ์จัดจำหน่ายอยู่เพียง 919,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ปรับลงมาแล้วนะ จากเดือนก่อนหน้านี้นะครับ ที่ขายอยู่ที่ 1,079,000 บาทนะ นี่เป็นไง 1,079,000 บาทนะครับ ลดไปเลยนะครับ 160,000 บาทนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเบนซ์พาชมรอบคันนะ ตัวนี้ก็ผิวพรรณค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะ อาจจะมีรอยการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆ นะครับ เดี๋ยวเบนซ์พาชมรอบคันดีกว่านะครับ คันนี้นะครับมากับเลขไมล์เพียง 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ รถปี 2020 นะ แต่พาวนรอบคันนะครับ นี่ นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ กล้องมองหลังนะครับ เซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด 4 จุดเนาะ พร้อมใช้งานหมดนะครับ แวะดูยางนิดนึงเนาะ ยางตัวนี้นะครับจะเป็น สัปดาห์ที่ 25 ปี 2023 ด้วยนะ ก็ดอกยางนะครับ เหลือๆนะ ยางใหม่ๆอยู่เลย นะครับ วิ่งได้อีกยาวๆนะครับ ก็คันนี้จะมีรอยการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะ นี่นะครับผมมีรอยการใช้งานมาบ้างเล็กน้อย นะครับ แต่ไม่ได้ชนหนักหรือ เป็นแผลใหญ่อะไรแต่อย่างใดนะนี่ก็เดี๋ยวเบนซ์นะครับ ขัดให้ก่อนเนาะแต่ถ้า ไม่ขัดหรือขัดไม่ออกหรือยังไงเนาะก็เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับผม สภาพนี้ก็เป็นสภาพเดิมๆเลยนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานทำสปาอะไรแต่อย่างใดนะครับ ยังไม่ได้ล้างอะไรเลยนะ นี่ สวยไหม นะครับผมนี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับผม ไปดูด้านในกันเลยนะครับ ด้านในของเขานะครับ นี่จะเป็นเบาะสีครีมแบบนี้เลยนะครับ เบาะก็ยังค่อนข้างสวยดูดีอยู่นะ ตะเข็บต่างๆนะครับ ยังไม่มีรอยแตกรอยฉีกขาดอะไรแต่อย่างใดนะ ก็จะมีรอยการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ รอยยับจากการใช้งานบ้างเนาะ แต่ว่ามันเป็นหนังแท้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ตัวปรับไฟฟ้านะครับ ก็นี่นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับผม นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราดูเลขไมล์กันดีกว่า นี่ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงนิดนึง เลขไมล์คันนี้นะครับเพียง 63,065 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ถือว่า ไม่เยอะเลยนะครับสำหรับคันนี้นะไม่เยอะเลยนะ รถ4ปีนะครับตกปีแล้วหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่ นะครับพวงมาลัยก็ประมาณนี้ นะไม่มีรอยลอกอะไรแต่อย่างใดเลย ไม่มีรอยลอกอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับผมนี่สวยงามเลยวิบวิบวับวับนะครับ นี่ นะครับก็เดี๋ยวล้างเก็บงานทำสปาให้อีกทีหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ หน้าจอนะครับก็สวยๆแบบนี้เลย นี่นะครับนะก็จะเป็นสีดำเป็น piano black นะครับ ด้านบนนี่ก็จะเป็นตัวเป็นแบบ soft touch ด้วยนะครับก็จะนุ่มๆนิดนึงเนาะนี่ นะครับสีดำเป็น piano black นะครับตัดกับ ออกสีแบบเทาๆลายแบบหินอ่อนนะครับผมก็สวยงามดีนะ เนี่ยสวยงามดี นะครับ มีระบบ ทำความเย็นที่ตัวเบาะด้วยนะครับผมเวลา บางทีเราตากแดดมาร้อนๆเนาะขึ้นรถมานะครับ เบาะ หนังทั่วไปเนี่ยถ้ามันไม่มีระบบนี้มันก็จะร้อนนิดนึงเนาะแต่ตัวนี้นะตัดปัญหาเลยนะครับจบปัญหาได้ด้วยตัวนี้เลยนะครับผมก็ปรับความเย็นที่เบาะได้เลยนะ นี่นะครับผมกุญแจนะครับมีมาให้ทั้งหมด2ดอกนะครับผมเป็นกุญแจรีโมท immobilizer ทั้งคู่นะ นี่ นะครับนี่หน้าจอก็เป็นแบบนี้เลยโชว์ navigator ด้วยนะ นี่โชว์ตรงตำแหน่งเลยนะเนี่ยนะครับ ที่นี่นะครับ คือโกดังบางนานะนี่เห็นไหมไบเทคเนี่ยขึ้นเลยนะ นี่นะครับ ลำโพง JBL ด้วยนะครับ ยังสวยงามอยู่เลยนะครับช่อง 12 โวลต์เนี่ยมีมาให้เลยนะ นี่ แล้วก็ ตัว USB นะครับ AUX ก็ยังมีมาให้นะครับมีมาให้ครบเลยนะด้านหลังก็มีอีกนะช่องพวก USB อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติพร้อม manual mode นะครับ มี auto hold ให้นะครับ มี EV mode ให้นะครับสำหรับ ใครที่ต้องการใช้โหมดขับขี่ด้วยไฟฟ้า 100% เนาะ มี Eco Mode นะครับ ในการประหยัดน้ำมันนะครับจนถึงโหมดสปอร์ตเลยนะครับใช้ในการเร่งแซงนะ นี่นะครับประมาณนี้สวยงามไหมนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ Cruise Control นะครับผมพร้อม lane keep assist นะมีมาให้พร้อมหมดเลยนะเนี่ยเตือนการชนอะไรเงี้ยนะ ก็ ออปชันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับตัวนี้จัดเต็มอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นตัวท็อปนะครับ ด้านบนนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกแต่งหน้าเนาะมีไฟมาให้พร้อมนะนี่ ทั้งสองฝั่งเลยนะนี่กระจกแต่งหน้านะ ไฟตัวนี้อ่านแผนที่ก็เป็น LED นะตัว ซันรูฟนะครับมีการติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ก็ ฝนตกก็ชมวิวฝนตกไปเนาะสวยงามนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ ด้าน ห้องผู้โดยสารตอนหน้านะครับผม โอเคเดี๋ยวเบนซ์พาไปชม ด้านหลังดีกว่าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะเบนซ์พาชม ด้านหน้าเครื่องนะครับ นี่ นะสวยงามไหม ลืมนะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวสำเนาเล่มนิดนึงนะครับ สำเนาเล่ม สักครู่นะครับ สำเนาเล่มนี่ นะครับปี 2020 ชัดเจนนะครับ 2,487 ซีซีนะครับเบนซินไฟฟ้า นะครับลำดับที่ 1 จากบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะที่เรานะครับ จำหน่ายรถเช่าหมดสัญญาจากหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเอกชนหน่วยงานราชการ ก็ เรื่องของประวัติการเช็คศูนย์นะครับลูกค้าสามารถตรวจสอบที่ศูนย์ได้เลยนะครับรถที่เราเช็คกับศูนย์ตลอดนะครับ แล้วก็ไมล์แท้แน่นอนนะครับไม่มีกอไมล์ รถไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมไฟไหม้นะครับ นี่ ก็เผื่อท่านไหนนะไม่ได้อยากไปดูรถที่ เบื่อนะครับที่ต้องไปดูรถ ที่ ลานประมูลที่เต็นท์อะไรเงี้ยก็ของเราก็เป็นรถเช่าหมดสัญญาเนาะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้ลูกค้านะครับคันนี้เป็นรถของผู้บริหารใช้งานนะ นี่เดี๋ยวดูพาดูด้านหลังกันบ้างอ่ะเดี๋ยวพาดูตัวเบาะก่อนนะครับ ตัวเบาะนี่ก็ค่อนข้างสวยงามนะนี่ นะครับการเดินตะเข็บได้ต่างๆเนี่ยก็ยังสวยงามไม่มีแตกนะครับแต่ว่า มันจะมีเปื้อนๆบ้างนะเดี๋ยวเก็บงานทำสปาให้อีกรอบนะครับผมรถมันมาเดิมๆไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับ ที่พักแขนตัวนี้ครับ เขาจะมี อันนี้ที่วางแก้วเนาะแบบ smooth เลยนะครับนี่หรูมากนะครับหรูหรามากเป็นอย่างชอบเลยนะครับด้าน ตรงนี้นะครับนี่ที่เป็นชอบมากเลยนะคันอื่นไม่ค่อยจะเห็นเลย ไม่ค่อยเห็นยี่ห้อไหนทำเลยนะครับคือตัวนี้นะครับเป็นรถเหมาะกับการเป็นรถของผู้บริหารมากๆนะครับคันนี้เพราะว่าเราสามารถ control หลายๆอย่างเนี่ยได้จาก ด้านหลังเลยนะครับเพียงแค่เรากดนะครับตามปุ่ม touch screen ตรงนี้นะครับ นี่นะครับปรับเปลี่ยนโหมดนะครับนี่ ปรับเปลี่ยนโหมดเขาเรียกว่าช่องรับสัญญาณเนาะเป็นบลูทูธเป็น FM AM อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่เราจะปรับเอน เนี่ย ปรับเอนปรับอะไรยังไงเนี่ยผ่านตรงนี้ได้หมดเลยนะแม้กระทั่งจะปรับอุณหภูมินะ เนี่ยปรับอุณหภูมิ หรือ ต้องการปรับ ม่านบังแดดด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็ปรับ ผ่านปุ่มตัวนี้ได้เลยนะเนี่ย นะครับอ๋อเป็นรถผู้บริหารอย่างแท้จริงเลย นะครับใครเป็นผู้บริหารอยากได้รถดีๆใช้สักคันนะ เป็นรางวัลชีวิตให้ตัวเองผมว่าคันนี้ <coughs> ตอบโจทย์นะครับผม นี่เป็นไงด้านหลัง เนี่ยพื้นที่ headroom legroom เนี่ยค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเบนทดลองนั่งให้นะเบนสูง177นะครับก็ยังนั่งสบายนะ เนี่ยเข่าไม่ติดนะครับขายื่นได้อีกนะครับ เนี่ยนี่คือเบนเอนหลังสุดแล้วนะครับ เนี่ยก็นั่งสบายมากนะ ก็อย่างว่านะเขาเป็นรถไซส์ใหญ่สุดนะครับ ใน segment รถเก๋งของโตโยต้านะครับมันก็ต้องใหญ่สุดอยู่แล้วเนาะต้องนั่งสบายอยู่แล้ว นะครับ นี่แอร์ตอนหลังนะครับมีมาให้นะ ช่อง นี่ ช่อง Type A นะครับมีมาให้2ช่องเนาะเผื่อว่าชาร์จแบตใช้งานด้านหลัง นี่ เนาะช่องใส่เอกสารก็ มีมาให้นะครับสำหรับ ด้านหลังเบาะผู้โดยสารตอนหน้าเนาะ ประมาณนี้นะครับผม คันนี้นะเบนซ์ตรวจเช็คให้แล้วนะครับ รถ โครงสร้างเดิมทั้งคัน นะครับ โครงสร้างเดิมทั้งคันเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ ด้านห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็ถ้าท่านไหนสนใจนะก็ติดต่อมาที่เบนซ์นะครับเบอร์โทร 094-353-4242 เบอร์นี้เบอร์เดิมนะครับสามารถ add ไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ หรือใครอยากจะนัดชมรถก็ติดต่อมาที่เบนซ์นะฮะ เบนซ์จะได้เตรียมรถไว้ให้ชมนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ด้านหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับ อย่างอื่นนะก่อนอื่นนะดูที่หัวน็อตก่อนเลยนะ นี่น็อตเดิมนะครับ น็อตเดิมๆเลยนะแต่ยังไม่ได้ล้างนะ นี่หัวน็อตสวยๆคมๆเดิมๆเลยนะครับจากโรงงานนะ ไม่มีการแกะแงะ อะไรเลยนะ เดิมๆโรงงานมายังไงเป็นอย่างนั้นไม่ได้ปรับเปลี่ยนแก้ไข นะครับนี่เม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยนะครับสวยมากนะครับเรียงตัวสวยมาก เนี่ยนะครับ ฝาน็อต น็อตอะไรต่างๆเนี่ยสวยอยู่เลย นะครับนี่สวยงามไม่เคยแกะเลยนะ เนี่ยน็อตเดิมๆเลย นะครับโคมไฟเดิมๆเลย โคมไฟเดิมๆเลย เนี่ยห้องเครื่องสวยมากนะ เนี่ยน็อตเครื่องน็อตอะไรเงี้ยนะครับ ไม่มีแกะมาเลยนะแล้วก็ไม่มีสนิมด้วยนะ ตัว โช้คต่างๆเนี่ยก็สวยงามนะเนี่ยตรงเม็ดอาร์คอะไรก็ยังอยู่ครบเลยนะนี่ อยู่ครบเลย เนี่ยสวยงามมาก นะครับผมเดิมแน่นอนนะครับ นี่เดิมแน่นอนนะ สติกเกอร์โรงงานนะนี่ อันนี้คือสติกเกอร์ที่ติดมาตั้งแต่โรงงานนะ จะต้องไม่มีรอยนะครับในการแงะแกะอะไรแต่อย่างใดนะ นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ เดี๋ยวลองกดตัวไอ้นี่ก่อนยาแนวเนาะ ยาแนวเดี๋ยวขอกดให้ดูนะ กดได้หรือมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ มองเห็นหรือเปล่า เนี่ยมันจะเป็นรอยเล็บจิกผมอะนะเนี่ยเห็นไหม อันนี้เดิมแน่นอนถ้าไม่เดิมเนี่ยจิกไม่ลงครับผม นี่อ๋อกล้องไม่โฟกัส นี่ เป็นไง สวยงามไหม ก็ที่เบนซ์นะครับ รับทั้งซื้อสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะ รับทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนสนใจก็ ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ รถตั้งอยู่ที่บางนานะครับใกล้กับไบเทคบางนานะแนะนำโทรเข้ามานัดก่อนล่วงหน้าสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปิดด้านหลังก่อน อ้าวไม่ได้ดูก่อนด้วยอ้าวเปิดตรงนี้โอเค ด้านหลังนี่ นะครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันบ้างเนาะ อันนี้ ยาแนวก็ นี่เดี๋ยวเป็นกดเลยนะครับเห็นไหมรอยเล็บจิก กล้องไม่โฟกัสนะ ดูดิ ไม่เป็นไรกล้องไม่โฟกัสนะ ร้อนนะเบนซ์ถ่ายมา สักพักแล้วนะครับ นี่ ก็ เดิมแน่นอนนะครับผม ด้านท้ายก็พื้นที่เก็บของเยอะนะครับกว้างมาก สามารถใส่ถุงก๊อฟได้ด้วยนะนี่ตรงกลางเขาจะมีช่องให้มันทะลุไปได้นะครับสามารถใส่ถุงก๊อฟยาวๆได้เลย นะครับท่านไหนเป็นผู้บริหารชอบตีกอล์ฟด้วยนะครับก็ สบายนะครับคันนี้นะยางแนวนะครับจากโรงงานชัดเจนนะสีจะเป็นแบบนี้นะ ไม่เป็นสีอื่นนะ นี่ สวยงามนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงต่างๆนะครับมีให้ครบเลยนะยางอะไหล่ยังไม่เคยใช้งานยังใหม่กิ๊บกิ๊บ โอเคครับผมเดี๋ยวพาดูน็อตด้านหลังอีกนิดนึง นี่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  นี่เป็นไงนะครับดำกิ๊บดำปิดเลยนะฮะ สวยมาก นี่นะโอเคครับก็ ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับมีคำถามอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็ คลิปนี้นะเบนก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย